จ๋า ฮะ ช้อน จะช้อนกินอะไรลูก จะช้อนกินอะไร โอ้ กินข้าวเหรอลูก กินกาแฟแล้วกินข้าวด้วยเหรอ นี่กินข้าวแล้ว ตื่นขึ้นมามื้อเช้า มื้อเช้าตื่นตี 5 พี่น้อง ตื่นขึ้นมาให้แม่ทอดไข่ให้กินกับข้าวเจ้า กินข้าวตั้งแต่ตี 5 หิวข้าวจั่งใดบุ บอกแม่ทอดไข่ให้กินแหน่ว่าซั่น แพรวา <laughs> ยังบ่ทันนึ่งข้าวอยู่ ฮ้องจะนึ่ง แต่ว่านี่กินข้าวแต่เช้าแล้ว
ทอดไข่แน่แม่ ทอดไข่แน่แม่
เดี๋ยว มะกอกพี่น้อง อุ้ย มะกอก มะกอก มะกอกใส่ส้มตำ แต่ว่าวันนี้ ฮะ
กินข้าว
กินข้าว แต่ว่าวันนี้เราจะตำแจ่วกุ้งพี่น้อง แจ่วกุ้งสด กินกับผัก น้องเน่กินบ่ อยู่พี้เทอเรสเฮา นี่มีฮ่มพร้อม รับบรรยากาศ หน้าหนาว เอาเต็นท์มากางนี่ก็ได้ครับผม ก่อไฟเนาะแม่เนาะ เดี๋ยว ฮะ บ่ ดังปิ้งย่างแหม ดังเตาเฮาแหม
แม่น
นี่
ดังเตานี่ เออ ได้อยู่
แล้วเอาเป เอาเต็นท์มากางนี่ เวลานั้นก็ออกไปผิงแหม ฮะ
ข่อยสิซื้อเปนั่นอยู่ คันข่อยมีเงิน
เปหยัง
เปนอน
เปยกได้เหรอ
เนี่ย เพราะว่าสิเอามานอนเล่นกับลูก นอนกวยลูกนี่
อ๋อ โต๊ะนั่นบ่ เออ อีหยัง
เป เขาเอิ้นเปหยังแม่ก็บ่ฮู้จัก
เปญวน
บ่แม่นเปญวนนั่นมัน
เห็นบ่ แพรว่าถางออกเฮ็ดความสะอาดดีๆ เดี๋ยวสิถางอีก เดี๋ยวสิเอาต้นทานตะวันปลูกเป็นสวนหย่อมน้อยๆ เออ เป็นสวนหย่อมน้อยๆ เดี๋ยวค่อยๆ ถางเอา นี่ ต้นบักม่วงที่ตาหน่อยปลูกไว้ ต้นกล้วยแพรว่าปลูก ร่มรื่นดี ถ้ามีขึ้นอีกจักต้นนี่คือจั่งสิเท่นะ เห็นบ่
ข่อยไปเห็นหน่อกล้วยอยู่มื้อนี้ ข่อยเอามาบ่ไหว
เอาหน่อกล้วยมาปลูกข้างพุ้นเนาะ
นี่กล้วยนี่ กล้วยหอมนี่ หอมทองนี่ หน่อละ 20 บาทนี่
อ่ะ นี่ แพรวาเลือกกุ้งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิป่น
เลือกขี้ตะเงียมันออก
โอ้ย
เห็นบ่ เห็นกุ้งเต้นบ่
กุ้งเต้น เห็นนะ
เรียกออกแล้วนะพี่น้อง เพิ่นก็เรียกมาแล้วล่ะวะ เฮาให้
เพิ่นเรียกขี้ละเงียออกครับผม กุ้งมันติดไส้ สิตำแจ่ว
ตำแจ่วใส่บักกอก
ตำแจ่ว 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 กุ้ง
กุ้งไซก็มีแต่ตัวส่ำนี้
เดี๋ยวขี้ละเงียมันออกนี่ กินยังแซ่บ กุ้งเต้น
มื้อนี้ตาหน่อยไปหาหมออีกเด้
มื้อนี้ตาหน่อยไปหาหมอ
กายภาพ
กายภาพ พอดีละ แต่ว่าฝนมันก็สิตกพี่น้อง ครึ้มๆ นี่ล่ะ แถวร้อยเอ็ดจักทางใดบุ เขาเจ้าตากข้าวไว้จน
ไปอยู่ศูนย์เนาะ
เออ ก็สิโตนชาวนาพี่น้องเฮ็ดนา
เน่จ๋า เน่ มาเบิ่งอีกระปู เอาแนวมาใส่อีกระปูให้ลูกแน่พ่อ
เอาแนวใดล่ะ
ถาดเขียว ถาดฟ้าๆ น่ะ
ใส่
นั่นล่ะ ไปลูกเบิ่ง
โอ้ย สิเข้าหูลูก
โอ้ย เบิ่งซื่อ
อีปู เออ อีปูบ่นี่ นี่ นี่ มันกัดดิ มันบ่กัดดอกลูก มันอีปูน้อย กัดก็บ่เจ็บดอก ถือมาให้แม่พี้ ถือมาหาแม่ ถือมาให้แม่ เร็วๆ ชาวนาก็ตากข้าวยาก เฮ็ดนายากปีนี้พี่น้อง ตอนนั้นก็สูบน้ำ สูบน้ำ น้ำหลาย บัดนี้มาตากข้าว ฝนก็ตกฮำ โอ้ย เฮ็ดยากอีหลี
เกี่ยวข้าวไปสีกันต่อคิวยาวอีก
เกี่ยวข้าวไปสี โอ้ โรงสี โรงสีข้าว
ต่อคิวยาวคัก
เป็น ร้อยๆ 200 สอบ ต่อคิวยาวพี่น้อง
ไปเข้าคิวไว้เด้อเดี๋ยวนี้
ได้เข้าคิวกัน เพราะว่าเขาเจ้าสีไปกรุงเทพฯ กรุงไทย ฝากไปกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ
จ้า
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ตาหน่อยก็สิฝากไปให้พี่น้องทางกรุงเทพฯ อิหยัง ไส มันไปไส อยู่ไสเราอยู่
อีปู
เห็นบ่
อีปูใส่นะ
เออ อีปูใส่แน่ เอ้า อีปูใส่แน่ อีปูเหี่ย อีปูเพิ่นเหี่ย เพิ่นก็เหลียวเบิ่งซื่อๆ ดอก เพิ่นบ่ได้จับ <laughs> ฮะ นะพี่น้อง ชีวิตแบบบ้านๆ นี่ล่ะ
อยู่แบบบ้านนอก อยู่แบบทุ่งไฮ่ทุ่งนา
เย็น เย็นแหละ
อีหล่าอย่าเฮ็ดเด้อ
น้องเย็นแหละ
น้องเล่น ให้น้องเล่น
น้องเย็นนะ อีปูเย็นนะ
อีปูอย่ากัดน้องเด้
ไป เดี๋ยวตาหน่อยไปก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งเฮามันยังมากินข้าวนำกันแซ่บๆ ครับผม กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้ว ว่านะ ท้องทุ่งนาแปนเอิดเติด ไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง